สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาเรียนรู้กันเรื่องชีวิตครอบครัวนะครับ ชีวิตครอบครัวนะครับมีความสำคัญอย่างไรกับทักษะชีวิตนะครับ ชีวิตครอบครัวที่ดีนะครับ ถ้าเรามีการจัดการชีวิตครอบครัวที่ดีนะครับ มีทักษะในการจัดการชีวิตครอบครัวที่ดีเนี่ยก็จะส่งผลให้สังคมไทยนั้นนะครับ ก็มีความเจริญไปด้วยนะครับ เพราะว่าสังคมที่ดีนะครับ เริ่มต้นจากครอบครัวที่ดีนั่นเองนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าครอบครัวนั้นมีความหมายและความสำคัญอย่างไรนะครับ ครอบครัวเป็นสถาบันพื้นฐานทางสังคมนะครับ ที่มีความสำคัญยิ่งต่อการสร้างและพัฒนาคนให้มีคุณภาพครับ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขนะครับ เป็นกำลังทรัพยากรสำคัญในการพัฒนาชุมชน สังคม ประเทศชาติ ให้มั่นคงยั่งยืนสืบต่อไปนะครับ ดังนั้นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีนั้นนะครับ ครอบครัวเนี่ยจึงถือว่าเป็นรากฐานสำคัญมากเลยนะครับ ในระดับจุลภาคหรือระดับเล็กที่สุดนะครับ ที่นำไปสู่ความเป็นปึกแผ่นในสังคม และความอยู่รอดของประเทศชาติ และสังคมโลกต่อไปนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับครอบครัวมีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าครอบครัวมีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะครับ ครอบครัวเนี่ยหรือ family ในภาษาอังกฤษเนี่ยมีความหมายค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ แล้วแต่การตีความหรือการให้ความหมายของอานักวิชาการในแต่ละกลุ่มนะครับ ถ้าทางชีววิทยาครับทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับ ครอบครัวหมายถึงอะไรนะครับ ครอบครัวหมายถึงกลุ่มคนครับที่มีความเกี่ยวพันกันทางสายโลหิตนะครับ ก็คือพูดตามหลักวิทยาศาสตร์เลยคือบุตรเนี่ยได้รับยีนและโครโมโซมจากบิดามารดานั่นเองนะครับ ก็คือเป็นร่วมสายเลือดนั่นเองนะครับ ในทางกฎหมายล่ะนะครับ ครอบครัวคือชายและหญิงครับที่จดทะเบียนสมรสกันนะฮะแล้วมีบุตรก็เป็นครอบครัวตามกฎหมายนะครับ เมื่อผู้ปกครองครับบิดามารดาเสียชีวิต มรดกก็ตกตกสู่ทายาทก็คือลูกนั่นเองนะครับ ในแง่ของเศรษฐกิจล่ะนะครับ ครอบครัวคือคนที่ใช้จ่ายร่วมกันครับจากงบเดียวกันก็คือเงินก้อนเดียวกันนะครับ แม้ว่าตัวเองเนี่ยจะแยกบ้านออกไปแล้วเนี่ยแต่ก็ถือว่าใช้เงินก้อนเดียวกันอยู่ ก็เป็นครอบครัวทางเศรษฐศาสตร์นะครับ ในทางสังคม ครอบครัวคือกลุ่มคนที่อยู่รวมกันในบ้านเดียวกันครับ อาจมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดหรือไม่ก็ได้ แต่มีปฏิกิริยาสัมพันธ์กัน ให้ความรักความเอาใจใส่ต่อกันนะครับ คือไม่ต้องเป็นพี่น้องร่วมท้องคลานตามกันมาก็ได้ แต่มีความรักความผูกพันเป็นครอบครัวเดียวกัน อันนี้ก็เป็นครอบครัวได้ทางสังคมนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็จะมีความที่ใกล้เคียงมากเลยกับคำว่าครอบครัวคำหนึ่งคือว่าครัวเรือนหรือ household นะครับ ครัวเรือนเนี่ยหมายถึงคนนะครับ คือคนคนเดียวก็ได้หรือหลายคนก็ได้ที่อาศัยอยู่ในบ้านครับนะบ้านเดียวกันนะ แต่อาจจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยก็ได้นะอันนี้เป็นการนับทางประชากรศาสตร์นะครับว่าว่าหนึ่งครัวเรือนสองครัวเรือนสามครัวเรือนแต่อาจจะเป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้นะอันนี้อย่าสับสนนะครับระหว่างครัวเรือนกับครอบครัวนะครับ ทีนี้เรามาดูความ อ่าสำคัญนะครับของคำว่าชีวิตครอบครัวและคุณภาพชีวิตครอบครัวกันนะครับชีวิตครอบครัวที่เราต้องเรียนกันในวันนี้นะครับเรียนศึกษากันเนี่ยก็คือเรื่องของสภาพการใช้ชีวิตร่วมกันของบุคคลสองคนขึ้นไปซึ่งอาจเกี่ยวข้องกันทางกฎหมายหรือสายโลหิตก็ได้นะครับหรืออาจจะเกิดจากการตกลงใจที่สังคมยอมรับและมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นชีวิตครอบครัวหนึ่งนะครับปัจจุบันนี้คู่สมรสหรือคู่ชีวิตเนี่ยมันก็เป็นการขยายความของชีวิตครอบครัวได้เหมือนกันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ครอบครัวที่ดีนะครับก็จะต้องประกอบไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าคุณภาพชีวิตครอบครัวที่ดีด้วยนะครับซึ่งคุณภาพชีวิตครอบครัวเนี่ยก็คือความพึงพอใจในชีวิตครอบครัวของบุคคลซึ่งเป็นการรับรู้ลักษณะและปริมาณการปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในครอบครัวนะครับว่าเหมาะสมเพียงใดนะครับถ้าเกิดเลี้ยงลูกดีให้ความอบอุ่นแก่ลูกนะครับว่าชีวิตครอบครัวก็จะดีตามไปด้วยนั่นเองนะครับทีนี้มาดูความสำคัญนะครับของชีวิตครอบครัวกันนะครับชีวิตครอบครัวนั้นมีความสำคัญในหลากหลายมิติครับในเรื่องของบุคคลนะครับครอบครัวที่ดีก็จะทำให้สมาชิกในครอบครัวรู้สึกว่ามีคุณค่าครับในตัวเองมีความเชื่อมั่นในตัวเองไม่ขาดความรักความอบอุ่นนะครับเราจะเห็นในในละครภาพยนตร์หลายๆเรื่องว่าครอบครัวไม่อบอุ่นเนี่ยลูกเหมือนว่าเออคิดว่าพ่อแม่ไม่รักเนี่ยก็แบบเสพยาหาไปพึ่งพายาเสพติดต่างๆเหล่านี้ครับก็เป็นภาพสะท้อนนะว่าครอบครัวอบอุ่นก็ทำให้ชีวิตของลูกเยาวชนเนี่ยอบอุ่นตามไปด้วยนะครับส่วนความสำคัญต่อพัฒนาการครอบครัวครอบครัวที่ดีเนี่ยจะรู้จักจะทำให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยรู้จักการพัฒนาสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกันด้วยนะครับในการเข้าสังคมต่อไป นะครับต่อมาในเรื่องของสังคมนะแล้วก็ชุมชนครอบครัวที่ดีทำให้ครอบทำให้สังคมเข้มแข็งครับเพราะว่าไม่ขาดความอบอุ่นเนาะไม่พึ่งยาเสพติดไม่พึ่งพาอบายมุขกัน สังคมก็จะดีตามไปด้วยและแน่นอนครับเมื่อสังคมดีประเทศชาติก็จะดีตามไปด้วยนะครับนั้นสรุปแล้วนะครับชีวิตครอบครัวที่ดีที่อบอุ่นและมีความมั่นคงเนี่ยนะครับก็ส่งผลโดยตรงเลยครับต่อพวกเราทุกคนนะครับรวมถึงสังคมและประเทศชาติด้วยนะครับดังนั้นนะครับการส่งเสริมครอบครัวที่ดีนะครับก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยในสังคมเนี่ยดีตามไปด้วยนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือความหมายและความสำคัญของชีวิตครอบครัวครับ